สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงรถแบรนด์น้องใหม่จากค่ายแดนผู้ดี ที่มีชื่อว่า Langen โดยเขาสามารถนำเทคโนโลยีเครื่องยนต์ สอง จังหวะ ที่เรียกได้ว่าถูกยกเลิกกวาดล้างการทำตลาดไปร่วมๆ ยี่สิบ ปีมาแล้ว กลับมาทำตลาดในยุคปัจจุบันอีกครั้ง โดยที่มันสามารถผ่านมาตรฐานไอเสียของยุคใหม่ได้ ก็ต้องถือว่าทาง Langen มีความพยายามอย่างสูงครับ โดยเขาได้ดึงวิศวกรมือดีที่มีประสบการณ์จากการทำตัวแข่ง Formula วัน มาพัฒนาเครื่องยนต์ สอง จังหวะให้สามารถผ่านไอเสียอันเข้มงวดในยุคปัจจุบันได้ รถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือ Langen Two Stroke เป็นรถในสไตล์ คาเฟ่ Naked ที่มีการประสานการออกแบบด้วยการ custom รถจากสายคลาสสิก ผสมกับความร่วมสมัยเข้าไปอย่างลงตัว จุดเด่นของมันเลยก็ไม่ใช่อื่นใดครับ นั่นก็คือเรื่องของขุมพลังของมันที่เป็นเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ บล็อก V-Twin สอง จังหวะ ที่ได้นำมาจากบริษัททำเครื่องยนต์อิตาลีอย่าง Wins Motor โดยเครื่องยนต์ลูกนี้มีปริมาตรกระบอกสูบสุทธิจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ซีซี สามารถเค้นพละกำลังสูงสุดออกมาได้ถึง เจ็ดสิบห้า เอช พี ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที บนน้ำหนักตัวที่แสนเบาครับ อยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม พละกำลังระดับนี้เกินหน้าเกินตาของรถ สี่ จังหวะ ห้าร้อย ซีซี ไปมากพอสมควรเลยครับ เป็นน้องๆของรถในพิกัดประมาณ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ ซีซี เลย แถมมันยังได้น้ำหนักตัวที่เบากว่าเขาร่วมๆ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม นั่นก็ไม่น่าแปลกใจอะไรครับ ที่รถคันนี้มันจะต้องมีอัตราเร่งที่ดูจี๊ดจ๊าดเป็นอย่างมาก แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คงหนีไม่พ้นการที่ทางทีมวิศวกรของเขาสามารถพัฒนาจนมันผ่านมาตรฐานไอเสียยุคปัจจุบันมาได้ ด้านรายละเอียดตัวรถอื่นๆครับ มันมาพร้อมกับโครงสร้างอลูมิเนียม space frame ที่ส่งผลให้ตัวรถมันมีน้ำหนักเบามาก นอกจากนี้ชุด fairing แล้วก็ท่อไอเสียก็ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ โดยมันมีจุดเด่นที่ช่อง ram air คาร์บอนนำอากาศ Air Intake เข้ามาจากระดับตัวบังโคลนหน้า ส่งตรงเข้าไปยังใจกลางตัว V ของเครื่องยนต์เข้าไปสู่ห้องเผาไหม้ ส่วนระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวตั้งจาก Öhlins และด้านหลังเป็นโช้คหลังคู่จากแบรนด์ K-Tech ที่ให้ภาพอนุรักษ์นิยมในแบบดั้งเดิม แต่สมรรถนะก็มาในแบบร่วมสมัย ด้านระบบเบรกครับก็เป็นลูกผสมอีกโดยจานเบรกจะใช้ของ Brembo ส่วนตัวคาลิเปอร์จาก Hell ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนี่ก็บอกเลยครับว่าไม่ได้ง่ายๆ เนื่องจากราคาค่าตัวของ Langen Two Stroke คันนี้ถูกตั้งเอาไว้สูงถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท เมื่อแปลงค่าเงินเป็นเงินไทยแล้วครับ ซึ่งราคานี้ก็ต้องย้ำกันก่อนว่าเป็นราคาที่ไม่รวมภาษีด้วย ถ้าเกิดใครอยากนำมันเข้ามาในประเทศไทยก็น่าจะต้องเตรียมเงินมีหลัก สอง ล้านบาท และนอกจากนั้นอีกประเด็นเลยที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือ Langen Two Stroke คันนี้ผลิตออกมา Limited ครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อย คันเท่านั้น และในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ